เดี๋ยวติ๋มจะมาแกง ปลาซาบะนะคะ ใส่ใบชะพลู ปลาซาบะในตู้เย็นค่ะ แล้วก็ใบชะพลูหลังบ้าน โควิดค่ะไม่ออกไปไหน มีอะไรในตู้เย็นก็เก็บมากินมาประยุกต์ทำแกงเอาค่ะ แกงใส่ใบชะพลูหอมๆนะคะ แล้วก็ กะทิก็ไม่มีค่ะ เดี๋ยวหั่นใบชะพลูแป๊บนึงนะคะ แกงกินง่ายๆ กินง่ายๆสไตล์ติ๋มค่ะ ทำเองกินเองค่ะ เอาปริมาณตามที่เราต้องการ บางคนเขาไม่ชอบกินใบชะพลูก็ใส่น้อยๆแค่หอมๆนะคะ แต่ว่าติ๋มชอบกินใส่เยอะๆไปเลยค่ะ กินแทนผักไปเลย ใบชะพลูอ่อนๆหลังบ้านนะคะ ม้วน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 แล้วก็หั่น แล้วก็นี่นะคะปลาซาบะแกะแล้วค่ะ ปลาซาบะแกะเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ติ๋มใส่เป็น ใส่น้ำสดแทนนะคะ เพราะว่า มันไม่มี กะทิ ไม่ออกไปไหน ไม่ออกไปไหนจริงๆค่ะ เอาทำกินเท่าที่มีนะคะ วัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใบชะพลูนะคะ หั่นแล้วเยอะมากค่ะ ก็ปลานะคะ พร้อม มีกะปิค่ะ แล้วก็จะใส่เครื่องแกงคั่วนะคะ เครื่องแกงค่ะ หอมอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยค่ะ จะได้กิน แกงหม้อเล็กนะคะวันนี้ ก่อนนะ เอาละเดี๋ยวมีเนื้อปลาอีก ค่ะ น้ำตั้งไฟเลยจ้า ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ เครื่องแกงคั่วนะคะ ใส่กะปิค่ะ กะปิลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้มันเดือดเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปลานะคะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ว้าว ก็จะเผ็ดแน่เลย แต่ว่าเดี๋ยวพอเราใส่นมลงไป มันก็น่าจะ ลดความเผ็ดนิดนึงนะ ใส่น้ำตาลสักนิดนึง เกลือสักนิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม ไม่ต้องเน้นเค็มค่ะ เรียบร้อยจ้า รอให้เดือดอีกทีนะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ เยอะเดี๋ยวเค็มกินไม่ได้ ไม่เน้นเค็มนะคะ กินเค็มไม่ดีค่ะ กำลังเดือดหอมมากค่ะ เดี๋ยวเราใส่ใบชะพลูเลยนะคะ ใส่ใบชะพลู ใส่เรากินเป็นผัก เดี๋ยวแกงมันจะเหลืออีกมื้อหนึ่งเราค่อยใส่เพิ่มก็ได้ค่ะ มื้อนี้เราก็ใส่เท่าที่เราจะกินนะคะ แล้วเราก็ตัก ใบชะพลูกินหมด พอรอบหลังเราอุ่นแกงแล้วก็ใส่ใบชะพลูลงไปเพิ่มค่ะ ค่ะ นี่คือ การกินยุคโควิดของเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วเราจะใส่นมสดก็ไปใส่ในถ้วยค่ะ ถ้าใส่หม้อเวลาอุ่นทีหลังมันจะเป็นไขค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้าแกง มาแล้วค่ะ แกงคั่วปลาซาบะใส่ใบชะพลูค่ะ หอมมากค่ะ ไม่ต้องออกจากบ้านเลยค่ะ เอาของตู้เย็นมาทำกินนะคะ แกงปลาซาบะใส่ใบชะพลูค่ะ หอมมากค่ะ เมนูติดบ้านนะคะ ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ เรา ดับเผ็ดนิดนึงด้วยการใส่นมนะคะ ใส่ในถ้วยนะคะ เพราะว่าที่เหลือในหม้อถ้าเราอุ่นอีกใส่นมในหม้อเดี๋ยวมันจะบูดหรือว่ามันจะเป็นไขค่ะ โอ้ชอบกินใบชะพลูค่ะ โลดค่ะโลด ใบชะพลูเดี๋ยวมื้อหลังค่อยใส่ใหม่นะคะ ใบชะพลู หรือ ใส่นมนะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนต้มยำเลยค่ะ ใส่ในถ้วยที่จะกินค่ะ มันจะช่วยอันนี้จะมันทำให้หอมมันแล้วก็ลด ความเผ็ดไปนิดนึงค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบเผ็ดเท่าไหร่นะคะ เรียบร้อยค่ะ แกงปลาซาบะใส่ใบชะพลูค่ะ พอใส่นมก็จะน้ำจะขาวๆนะคะ กินข้าวกันค่ะ กินข้าวค่ะ ข้าวสังหยดล้วนนะคะ เยอะนิดนึงมื้อเที่ยง ของอร่อยทำเองกินเองชอบค่ะ ก็จะกินเยอะนิดนึงค่ะ กินข้าวเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ